Honda Civic สาม ประตูนะครับ เครื่อง บี สิบหก เอ เกียร์ธรรมดานะ ภายในตุ๊กแกดำครบชุดนะครับ ของท่วมเลยคันนี้เอาไป สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นโคตรคุ้ม มาดูห้องเครื่องก่อนเลย เครื่องเป็น บี สิบหก เอ นะครับ เกียร์ธรรมดากรองท็อปฟูลแท้ นี่ครอบสายหัวเทียน คาร์บอนค้ำคลัตช์โกะโช้คตัดนะครับ header หม้อน้ำมีเนียม คันนี้บอกเลยของแน่นจัดเลย ขับดีนะครับ จบจบเลยความร้อนนิ่ง ขับทางไกลได้เลยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ ลิ้นหน้าเฟิร์สนะ ตัดหมอกตัวนอก ล้อ บี บี เอส แต่งทุกจุดคันนี้อเมริกาเลย กระจกข้าง Spoon แก๊ปหลัง Backyard นะครับ ปลายท่อ Spoon ใครชอบสไตล์นี้นะ ให้ไวแล้วมาดูภายในโคตรคุ้ม ภายในไม่กระแสนแล้วอะตุ๊กแกครบครบเบาะหน้าเบาะหลังแผงประตูนะครับ ตุ๊กแกหมด มีเกจวัดให้ด้วย ไมล์ขาว ราคานี้หาจากไหน โอ้โห ออกงานได้เลยนะคันนี้นะ จะ Honda Face แล้วนะครับ ใครหารถขับเล่นนะ ออกงานนะครับ มาได้เลยคันนี้เอาไป สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้อยู่สาขาราชพฤกษ์นะครับ เรสคาร์ ออโต้ ช็อป นะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หก นะครับ ให้ไวเลยราคานี้ผมส่งให้ฟรี สองร้อยโล